แนะนำวิธีเล่นกับลูกในครรภ์เพื่อกระตุ้นพัฒนาการมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย 1. อ่านหนังสือให้ลูกฟัง ให้คุณแม่อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็พร้อมกับทำท่าเป็นเหมือนปูไต่บนท้องทำเป็นนิ้วคนเดินอยู่บนท้องด้วยค่ะ สิ่งนี้ก็จะช่วยฝึกพัฒนาการการได้ยินแล้วก็ด้านอารมณ์ของลูกในครรภ์ได้ค่ะ 2. แนะนำให้ใช้ไฟฉายเล่นจ๊ะเอ๋กับลูกน้อยในครรภ์ค่ะ คุณแม่สามารถนำไฟฉายมาส่องที่บริเวณท้องได้เลยนะคะ ก็จะแนะนำให้ทำตอนที่ลูกเริ่มดิ้นแล้วอะค่ะ ก็เริ่มทำได้เลย ลูกในครรภ์ก็จะเคลื่อนไหวตามแสงที่คุณแม่ส่องนะคะ ถ้าเขามีการตอบสนองเนี่ยเขาก็จะเตะหรือดิ้น อันนี้ก็ถือว่าเขารับรู้แล้วนะคะ สิ่งนี้ก็จะเป็นการช่วยพัฒนาการด้านการมองเห็นของลูกค่ะ 3. พูดคุยเล่นกับลูกผ่านผนังท้อง ลูกจะสามารถได้ยินคุณแม่นะคะ ตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์เลยค่ะ โดยระบบการได้ยินเนี่ยก็จะเริ่มพัฒนาตอนอายุครรภ์ประมาณ 24-26 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ โดยจะเริ่มจากการได้ยินเสียงหัวใจก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มจดจำเสียงของคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วค่ะ 4. เปิดเพลงให้ลูกฟังหรือจะเป็นการทำเพลงเบาๆก็ได้นะคะ คุณแม่สามารถนำหูฟังนะคะ ไปไว้บริเวณครรภ์ได้เลยค่ะ แล้วก็ลองจับลูกน้อยนะคะ ดูว่าเขาดิ้นตามจังหวะเพลงไหม 5. เล่นกับลูกด้วยการลูบท้องค่ะ การลูบท้องนะคะ เป็นการช่วยกระตุ้นระบบประสาทและก็สมอง ในส่วนการรับรู้นะคะ แล้วก็การรู้สึกของลูกในครรภ์ของคุณแม่ค่ะ ลูกน้อยนะคะ อาจจะมีการตอบโต้ด้วยการเคลื่อนไหวตามมือที่เราลูบค่ะ เป็นฟีลเหมือนกับว่าเขาเล่นกับเราอยู่นั่นเอง 6. ชวนคุณพ่อมาคุยกับลูกค่ะ หรือจะชวนคนสนิทเพื่อนญาติญาติพี่น้องมาเล่นกับลูกก็ได้เลยนะคะ ลูกในครรภ์ก็จะสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นจากคนรอบข้างได้ดีเลย การที่มาเล่นมาพูดคุยกับลูกในครรภ์ของคุณแม่นะคะ ก็จะช่วยเรื่องพัฒนาการของลูกในครรภ์ได้ด้วยค่ะ ไหนๆแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนทำข้อไหนบ้างเม้นบอกหน่อย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนมาเล่นกับลูกในครรภ์คุณแม่นะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ